กัญชากับปอดมีความสัมพันธ์กันยังไง มีอะไรที่เราต้องรู้ เรามาลองดูกันครับ สวัสดีครับ หมอวินัยครับ สำหรับใครที่รู้สึกว่าผมพูดช้าไปสามารถเพิ่มสปีดเป็น หนึ่งจุดห้า ผมเชื่อว่าเราจะไม่ตกหล่น วันนี้ก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งเรื่องกัญชานะฮะ เดี๋ยวจะเป็นประเด็นเหมือนบุหรี่ไฟฟ้า ว่าทำไมหมอออกมาพูด ทั้งๆที่หมอไม่เคยสูบบุหรี่นะ แนวความคิดนี้ผมบอกแล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องกระโดดลงเหว ถึงจะมาบอกทุกคนได้ว่าเหวมันลึกแค่ไหนนะครับ อยากให้รู้ว่าออกมาพูดในแง่หวังดี ลองเก็บไปคิด เก็บไปฟัง ถ้าใช้ได้ก็ดี ไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องกัญชากับปอด คือกัญชาเองเนี่ยก็มีการใช้ในหลายรูปแบบนะฮะ ในไปป์บ้าง เป็นบ้องบ้าง เป็นกระดาษบ้างนะครับ มีการสูดนะฮะ กัญชาในรูปแบบของเอ่อไอ ในรูปแบบของควันนะครับ กัญชาเนี่ยจะสูดแรงและลึกกว่าบุหรี่ ในที่นี้ผมจะขอลิมิตในแง่เรื่องปอด ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าผลข้างเคียงของกัญชาหรือสารที่อยู่ในกัญชาเนี่ยฮะมีผลมากมายนะฮะ โดยเฉพาะในสมอง แล้วก็ในอวัยวะอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นหัวใจและปอด ณ ปัจจุบันเราจะเห็นว่าเริ่มมีการเอากัญชามาใช้ในหลายรูปแบบ มีการโฆษณานะ ในบางครั้งผมเองรู้สึกว่าโฆษณาเกินความจำเป็น อันนี้ก็อยากให้เราระวังนะครับ ผมไม่รู้ว่าตลาดกัญชาจะไปไกลแค่ไหนในบ้านเมืองเรา จะมีการควบคุมแค่ไหนนะ แต่ก็อยากฝากเตือนวัยรุ่นนะ ซึ่งเป็นเป้าหมายหลัก ที่มีแนวโน้มที่จะใช้กัญชาในผิดรูปนะฮะ โดยเฉพาะในปอดของผม กัญชาเนี่ยนอกจากจะสูดเข้าลึกแล้วได้ปริมาณสารเสพติดแล้ว ยังมีสารก่อพิษ สารก่อมะเร็งคล้ายกับบุหรี่นะครับ ไม่ต่างกันนะครับ มีความสามารถในการกระตุ้นให้เกิดหลอดลมอักเสบเรื้อรัง หอบหืดถุงลมโป่งพอง หรือแม้กระทั่งมะเร็งปอด ยอมรับว่ากัญชาก็มีการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะ ซี บี ดี และ receptor ของ ซี บี ดี ที่เอามาใช้ในผู้ป่วยทางการแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นสมาธิสั้น มะเร็ง การปวดนะครับ อารมณ์แปรปรวน ยอมรับครับว่ามีประโยชน์ แต่กัญชาที่ไม่ได้ถูกควบคุม และมีการใช้นอกเหนือจากประโยชน์ของแพทย์ อันนี้อาจจะเป็นโทษ มีข้อมูลมากมายที่แสดงให้เห็นว่า ควันของกัญชาไม่ต่างจากบุหรี่ที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บหรือการอักเสบของเยื่อบุทางเดินหายใจตั้งแต่บนยันล่าง มีข้อมูลไม่น้อยที่แสดงให้เห็นว่าควันของกัญชาสามารถกระตุ้นให้เกิดโพรงหรือซิสในปอดคล้ายกับ บุหรี่ได้ นอกเหนือจากนี้ยังแสดงให้เห็นว่าควันอันเนื่องมาจากกัญชา สามารถกดภูมิต้านทานในปอด เพิ่มความเสี่ยงที่ทำให้เราติดเชื้อง่าย นะครับ โดยเฉพาะคนไข้ที่เป็นคนไข้ภูมิต้านทานบกพร่อง หรือคนไข้ เอช ไอ วี หรือ เอดส์ ที่มีการสูดควันกัญชาปริมาณมาก เพิ่มความเสี่ยงในการติดเชื้อในปอดนะครับ ภูมิต้านทานที่ต่ำลงจะทำให้ผู้ป่วยมีอาการติดเชื้อบ่อย เข้าโรงพยาบาลบ่อย มีโอกาสเข้า ไอ ซี ยู มากกว่าประชากรทั่วไป เรารู้อยู่แล้วว่าการที่สูบกัญชาเนี่ยทำให้เราไฮทำให้เรามีความสุขนะ บางคนถึงกระทั่งอารมณ์แปรปรวนนะ เดี๋ยวร้องไห้ เดี๋ยวหัวเราะ หัวใจเต้นเร็วตาแดงนะครับ เหงื่อออกปวดท้อง อาการของกัญชาเนี่ยเราทราบกันดีอยู่แล้ว แต่อยากจะเตือนว่าอาการดังกล่าว แสดงว่าเราอาจจะเริ่มติดกัญชาแล้วนะครับ อยากให้เราใส่ใจตรงนี้ หนึ่ง มีความอยากอยู่ตลอดเวลา สอง มีความต้องการมากขึ้นเรื่อยๆ สาม รู้สึกว่าขาดกัญชาไม่ได้ มีความพึ่งอยู่ตลอดเวลา แล้วก็สี่ มีการใช้กัญชาแม้กระทั่ง ในที่สาธารณะ โรงเรียนที่ทำงานหรือการเดินทาง รู้สึกว่าตลอดเวลาเราจะต้องมีกัญชาติดตัว หรือใช้อยู่ตลอดเวลา ห้า ก็คือให้ความสำคัญกับการมีกัญชาอยู่ในความสัมพันธ์ชีวิต เช่นจะไปหาเพื่อนจะอยู่กับครอบครัว จะเลือกที่ที่มีการใช้กัญชามากกว่า ที่ที่ไม่มีกัญชานะครับ แปลว่าเราเอากัญชามาอยู่ในจุดศูนย์กลางของชีวิตละ สี่ อาการสุดท้ายยิ่งบ่งบอกว่าเราน่าจะติดหนักก็คือใช้กัญชาในพื้นที่เสี่ยง เช่นขึ้นพื้นที่สูงขับรถอย่างเงี้ยฮะ นะหรือสองแม้กระทั่งเราป่วยแล้วเรายังต้องการกัญชาอยู่ สามคือถึงแม้แล้วเราไฮแล้วเรายังอยากได้กัญชามากขึ้นเพื่อต้องการจะให้ไฮกว่าเดิม นะครับ สี่ก็คือเวลาเราหยุดกัญชาแล้วมันมีอาการหลอนมีอาการเหมือนลงแดงแล้วเราอยากได้กัญชามากนะถ้าถ้าเรามีอาการดังกล่าวเนี่ย อาจจะต้องรีบเข้าปรึกษาแพทย์แสดงว่าเราเริ่มติดกัญชาแล้ว ทีนี้สุดท้ายนี่ผมไม่รู้ว่ากัญชาในอนาคตจะมาในรูปแบบไหนบ้างจะกระจายในบ้านเมืองเราในรูปแบบไหนบ้าง ก็หวังว่า บ้านเมืองเราวัยรุ่นเราจะผ่านไปได้ด้วยดี และสาธารณสุขเราคงจะรับมือดีกับระบบกัญชานะครับ ก็หวังว่านะกัญชาที่กำลังจะออกมา เข้ามาในสังคมเราเพื่อให้เกิดประโยชน์จริงๆมากกว่าโทษนะครับ ผมคิดว่าไม่ใช่แค่ผมนะหมออีกหลายๆท่านแม้กระทั่งหมอปอดนะก็อาจจะเป็นห่วงเรื่องนี้เป็นพิเศษ ยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับ หวังว่าเราคงจะไม่ต้องเจอกันในเรื่องของกัญชากับปอด สวัสดีครับ